สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสระอุนะคะยังไม่จบนะคะสำหรับ บทเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนฝึกอ่านประโยคที่มีคำผสมสระอุอยู่นะคะ อ่ะภาพแรกนะคะทะเลมีพายุ ทออะทะลอเอเลมออีมีพออาพายออุยุ ทะเลมีพายุ ภาพที่สองพายุทะลุฝาผุ อ่านนักเรียนดูคำที่เป็นสีแดงนะคะคุณครูจะเน้นคำไว้มันเป็นคำที่ผสมสระอุอยู่นะคะ พายุทะลุฝาผุ ตาจือมาปะพายุตออาตาจออือจือ มออามาปออะปะ พออาพายออุยุ ตาจือมาปะพายุ ชาลีมุทะลุชออาชาลออีลีมออุมุทออะทะลออุลุ ชาลีมุทะลุ ตาจือจะดุชาลีตออาตาจออือจือจออะจะดออุดุชออาชาลออีลี ตาจือจะดุชาลี ฝามีรูทะลุ ฝออาฝามออีมีรออูรูทออะทะลออุลุ ฝามีรูทะลุ ชาลีมาสุขาชออาชาลออีลีมออามา สออุสุขออาขา ชาลีมาสุขา ชาลีปะงูดุชออาชาลออีลีปออะปะงออูงูดออุดุ ชาลีปะงูดุ ยังไม่หมดเฉพาะ ประโยคนะคะ คุณครูมีคำที่พบ ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ ที่มีคำผสมสระอุอยู่นะคะ ไปชมได้เลยค่ะ คำแรกนะคะ กุหลาบ กออุกุ ขอลออาบอลาบ กุหลาบ รูปที่สองนะคะ แมงมุม มอเองอแมง มออุมอ มุม แมงมุม มานะคะ รูปต่อมาจะเป็นถุงย่าม ถออุงอ ถุง ยออามอยามไม้เอก ย่าม ถุงย่าม รูปต่อมานะคะ ตุ๊กตา ตออุกอตุกไม้ตรี ตุกกออากะ ตออาตา ตุ๊กกะตา มังคุด มออะงอมัง คออุดอคุด มังคุด ปลออาปลา ดออุกอดุก ปลาดุก รูปต่อมา ว่าวจุลา วออาวอวาว ไม้เอก ว่าว จออุจุ ลออาลา ว่าวจุลา รูปต่อมานะคะ น้ำพุ นออำนำไม้โท น้ำ พออุพุ น้ำพุ เสร็จแล้วนะคะคุณครูมีแบบฝึกหัดนะคะ มาฝากเด็กๆกันวันนี้ แบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบห้า นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำ ที่ผสมสระอุจากภาพนะคะคำแรกคำว่าจุก จออุกอจุก คำที่สองรุ้ง รออุงอรุงไม้โทรุ้ง รูปที่สามชุด ชออุดอชุด รูปที่ สี่ถออุงอถุง รูปสุดท้ายสมุด สออะสะหอมออุดอหมุดแต่เวลาเขียน ไม่มีหอนำที่หน้าคำว่าหมุดนะคะนักเรียน เสร็จแล้วนะคะ ยังมีตอนที่หกนะคะ คุณครูให้นักเรียนเขียนชื่อของใช้ในบ้านนะคะ ที่เป็นคำสระอุมาสองชื่ออ่าเช่นคำว่า กระบุงอ่าอีกคำหนึ่งนักเรียนให้นักเรียนไปคิดนะคะ มีของใช้ชนิดใดบ้างที่มีสระอุอยู่นะคะคำแรกกระบุงนะคะมาตรงนี้สรุปใจความสระอุ สระอุเป็นสระเสียง สั้น เขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ